เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผู้ชายคนนี้เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยและให้แม่เป็นคนเก็บเงินให้
ถึงทุกวันนี้
จนถึงทุกวันนี้
อุ้ยน่ารักจังเลยพี่โอ
ทุกวันนี้เลย ทุกวันนี้เลยแม่ก็จะเป็นไฟแนนซ์ละพอแม่เป็นไฟแนนซ์แม่ก็จะจัดการเงี้ยแต่ว่าเราจะเป็นคนดูสภาพคล่อง
แปลว่าเขาเป็นคนบริหารเงินให้เหรอ
ใช่
หมายความว่าเอาไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องพี่
พี่โอก็ต้
ที่ดินทุกแปลงบ้านทุกหลังที่ซื้อนี่ก็คือแม่จัดการหมด
องเบิกเงินกับคุณแม่แม่เขาตั้ง
ทุกวัน
จริงเหรอ
มีจำกัดไหมคะที่แม่แบบอันนี้เยอะไปแล้วไม่เอา
มีคือแบบโอ้
แม่ให้กินข้าววันละเท่าไหร่พี่
เฮ้ยอันนี้มันเราโตแล้วนะเราก็ได้วันละพันนะเดือนนึงก็ 30,000 นะ
เดี๋ยวนะแปลว่าเราขอเป็นวันเหรอไม่
ขอเป็นวัน
ก็คือเดินไปอ่ะแม่อย่างเงี้ยเหรอ
ขอเป็นวัน ใช่
แล้วเขาก็วางใส่หรือไม่ก็วางใส่ซอง
ตู้เขาก็วางไว้
ทำไมไม่ให้เป็นอาทิตย์แล้ววางไปเลย 7,000
มันเดี๋ยวมันไม่มีเรื่องคุยตอนเช้า
อ๋อนี่คือความตั้งใจของเราว่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
นี่คือความตั้งใจของอ๋อเลยนะคุณจะคุยอะไรกับแม่เจอทุกวันตั้งแต่เล็กจนโตคำถามคืออะไรคือเรื่องที่จะคุยทุกวันถ้ามันไม่หาเรื่องให้กับชีวิตคุณจะเอาอะไรไปคุยกับเขา แม่วันนี้บริษัทโอ้โหติดโควิดปัญหามากเลยเนี่ยเรากู้เงินธนาคารมาแล้ว4 ล้านเพื่อหมุนเป็นแค่จะคุยเรื่องแบบนี้เหรอมันไม่ได้นะเรื่องแบบเนี้ยมันไม่ใช่หน้าที่ลูกที่จะคุยกับแม่หน้าที่ลูกมันคือแม่ตัง มันเป็นช่วงเวลาหน้าที่ลูกอะตอนเช้ากติกาคือกินข้าวด้วยกันมือถือวางโต๊ะนู้นห้ามเอามือถือเข้ามากินข้าวด้วยเรามีหน้าที่ต้องกินแล้วก็ให้เขาได้ดูอะไอ้นี่ทำยังไงอะลาบทำยังไงลาบทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็ทำเป็นลาบทำยังไงของแม่ทำทำไมหมูมันแข็งอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องคุย
น่ารักดีอ่ะ
อืม
วันนี้ทำลืมนะเงินเงินเงิน อะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องคุยครับเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการ
จริงๆนี่เป็น
แต่จริงๆจริงๆมันเป็นเรื่อง
วางแผนหมดอ่ะ
มันคือสิ่งที่น่ารักมากนะคือนี่คิดไม่ถึงเลยอ่ะ
ที่น่ารักมากนะ มาถามเรื่องที่ทุกๆคนอยากรู้กันบ้างดีกว่าถามชัดๆตอบชัดๆอะไรวะยังไม่ทันถามเลยอ่ะ
อ๋อโสดครับ
ยังไม่ได้ถามเลย
ดีใจ
จริงเหรอ
จริง
โสดอย่างตั้งใจหรือว่าโสดอย่างไม่มีมันมาเป็นเช่นนี้เอง
น่ะ คือมันน่าคือถ้าเป็นเรื่องของธรรมชาติมันก็คงโสดอย่างแบบไม่ได้ตั้งใจตอนนี้โสดอยู่
แต่คุณก็ต้องน่าจะ flirt พี่บ่อยไหมเพราะว่าพี่ดู
พี่อะ flirt บ่อยมาก
น่ารัก แล้ว
แต่ flirt มันไม่ได้เกี่ยวนี่ว่าเราจะโสดไม่โสด
มันแค่ flirt ไง
แค่ flirt
มันไม่ได้ <laughs> ขอพูดซ้ำอีกทีนึงนะ
เห็นบอกว่ามีคนสาปแช่งว่าไม่ให้มีแฟนตลอดชีวิต
อ๋อใช่
โดนคำสาปมาจาก
โดนสาปแล้วก็รู้สึกคือถ้าเป็นคนอื่นสาปนี้ไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะแต่ที่โดนสาปคือคุณแม่
จริงเหรอ
หรอ
จริง
ในเหตุผลหรือ
ไม่รู้แม่พูดคือก็คุยกับแม่เล่นๆคือนั่งคุยกับแม่เล่นๆแล้วแม่ก็บอกว่าอ๋อคือแม่ไปดูดวงมาลูกจะไม่มีวันที่จะมีเนื้อคู่ จะไม่มีแฟนเพราะหน้าที่ลูกคือจะต้องดูแลพ่อแม่
พูดจบปุ๊บก็มีเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยง
เปรี้ยง
แล้วก็โสดไปถึงตอนนี้
แล้วก็คือจริงๆหน้าคือตอนที่แม่พูดคือสีหน้าเป็น
แม่ครับ
แม่พูดได้ไงอะ
เออ แล้วเราไม่แย้งเลยเหรอ
มันเหมือนกับมันอะ <laughs> มันไม่ได้แย้งมันแค่แย้งว่าแม่พูดได้ไง แบบนี้มาแช่งผมได้ไง
พี่เชื่อในคำสาปแช่งอันนั้นไหมคะ
ไม่เชื่อยังไงก็ไม่เชื่อ
มีการเดินแบบครั้งหนึ่งที่จำไม่ลืมตลอดชีวิตเพราะว่า เธอเดินแบบแล้วเนี่ยทำเครื่องเพชรหายหลักล้าน
โอ้โห
ก็เรื่องมันมีอยู่ว่า ยังไม่ได้เดินกำลังอยู่หลังเวทีกำลังจะเดินจำได้เลยว่าอยู่ที่โรงแรมโอเรียนเต็ลด้านหลังอะเวลานางแบบก่อนที่จะเดินขึ้นไปบนเวทีเมื่อก่อนเขาจะจัดใน ballroom นะคะก็มีแบบแขกคุณหญิงคุณนายนั่งกินทานดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนางแบบก็จะออกมาเดินเฉิดฉายเราก็อยู่ข้างหลังซึ่งข้างหลังกับข้างหน้าคนละเรื่องกันเลยนะคะข้างหลังจะเป็นแบบ
วุ่นวาย
วุ่นวายมากมีแบบเด็กเสิร์ฟวิ่งไปวิ่งมากาแฟอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบพยายามแบบทำตัวเล็กๆแล้วก็รอให้ที่จะขึ้นเวทีแล้วก็พี่อุ๋มเนี่ยแหละคุยกับพี่อุ๋มจำได้เลยว่าเครื่องเพชรนี่คือแบบเป็นร้อยล้านนะคะตรงนี้ก็แพง ตรงนี้ก็จะแบบเป็นต่างหูนะคะข้างละเม็ดเม็ดก็ประมาณเม็ดฮอนน่ะใหญ่กว่าฮอนน่ะประมาณนี้ค่ะ
10 กะรัต
ใช่ ก็คุยกันแบบซินดี้ เพชรหายบอกฮะ
ฮะ
อะไรนะเพชรหายแกจับตรงนี้สิแล้วก็ข้างนี้คือมีเม็ดหนึ่งอยู่อีกข้างเป็นรูโบ
อ๋อเหรอ
คือมันหลุดออกไปจาก setting เลยอะ
อ๋อหลุดออกไปจาก setting
ใช่ระหว่างที่ซินดี้กำลังจะรอเดินแล้วซินดี้ก็แบบฮ่า แล้วด้วยทุกคนก็แบบ มามันหายไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคือแค่ไปห้องน้ำก็ไม่ได้อะ
เขาร้อนตัวตรงนั้น
เขาร้อนตัวทุกอย่างตรงนั้นเลยและโชว์มันกำลังโชว์อยู่อะซึ่งซินดี้น่าจะประมาณอีกประมาณ5คนหลังจากคนที่อยู่บนเวทีอะ แล้วทำทุกคนก็แบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 นั่นก็โชว์กันไปเลยทุกคนก็แบบพยายามหาเม็ดเพชรเม็ดนี้อยู่
ที่มันหล่น
ที่มันหล่น
ก็หวังว่าจะต้องหล่น
หาไม่เจอฉันก็แบบโอ้ my god ทำยังไงดีหรือเงี้ยหาไปสักพัก ก็หันไปมองพี่อุ๋มพี่อุ๋ม ทำไงดีอ่ะงั้นถอดก่อนถอดต่างหูอย่างน้อยอยู่ก็มีตรงนี้อยู่ก็ออกไปเดินในนี้ก่อน ระหว่างที่ถอดพี่อุ๋มก็แบบ แก ชุดอะ ซินนี้ก็มองลงไปแล้วชุดซินนี้มันเป็นแบบเกาะอกเสร็จแล้วมันก็จะมีแบบแถบขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนแบบเลย แกลองดูข้างในดิเผื่อมัน
อ๋อมันอาจจะหล่นลงไปอยู่ในเกาะอก
ซินนี้ก็แบบฮะอะไรอะไรอยู่ตรงไหนอะลองดู จุ๊บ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 เจอ
ไม่งั้นเขาต้องปิด
แล้วแบบว่าเป็นท่าอย่างเงี้ย ฮิว อยู่ตรงนี้ ตื่นเต้น
เป็นที่โด่งดังและมีเป็นความสามารถพิเศษของทั้งสองท่านคือความสามารถในการวิ่งงานอย่างสูงส่ง จริงๆสถิติสูงสุดต่อ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วนะพี่หาดมันเป็นช่วงหนึ่งที่แบบสนุกมาก
แต่พี่เห็นบ่อยเหมือนละทำพิธีกรแล้วก็แบบโอเคเดี๋ยวแพนเค้กจะมาได้โอเค
ยังแต่ยังไม่มา
ยังไม่มาแล้วจังหวะมาคือมาพร้อมองค์แล้วก็แบบเนี้ยโกยกระโปรงใหญ่แค่ไหนก็ได้แล้วนางก็จะวิ่ง
แต่ยังไม่มา
พร้อม
พร้อมค่ะ5 4 3 2 1แล้วขึ้นไปแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งแบบโหเก่งมาก
เนียนเนียน
เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมแพนเค้ก คุณแม่มาถึงงานก่อนเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแพนมาปุ๊บขึ้นทำงานพอขึ้นทำงานงานที่หนึ่งคุณแม่จะวิ่งไปอยู่ที่งานที่สอง
วิ่งไป
อืม
พอแพนลงจากเวที คุณแม่ไปรับ brief งานที่สองซ้อมเดินทำ
ค่ะ
pattern ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยถ่ายคลิปเสร็จ brief แพนพอแพนไปถึงงานที่สองคุณแม่วิ่งไปงานที่สาม
ใช่
เรียงแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
หรือแม้แต่บางทีพอลูกขึ้นไปแล้วงานนี้พอมีเวลาหน่อย
ใช่ ใช่
เนาะแพนขึ้นไปเดินเฉิดฉายบนเวทีคุณแม่ออกไปสวัสดีแฟนคลับต้อนรับขับสู้
อ๋อ
จริง
เออ
จริงพี่อ่านอย่างนั้นเลยจริงๆหรือไม่เราก็จะมีเบรกเวลาของตัวเองนิดนึงก็เอาหายใจเสร็จใช่แล้วก็เมาส์มอยสวัสดีผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายนะพี่บุ๋ม
ขอพักเหนื่อยหน่อย
แล้วถ่ายรูปกับแฟนคลับกับคุณแม่ไปพลางๆก่อน
นะ ใช่เราก็เมาส์มอย
ภาพตัดไปอยู่หลังเวทีคุณแม่นั่งอยู่อย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ไหว พี่อ่าน
แม่บอกโอ๊ยขอพักหน่อยขอพักกับยาดมหน่อยนิดนึง
จริง
ที่ต้มยำอมรินทร์